เนื้อเนี่ยก็อร่อยเพราะว่าเนื้อสด อืม เช้านี้ได้เนื้อมาใหม่ๆเลยเด้อจ้า สดๆค่ะค่ะใหม่ๆเลยพี่น้องเบิ่ง อื้อพุ่นน่ะ หอมหวนๆเลยมื้อนี้เราสิมากินซอยจุกันจ้า ว้าวตับพุ่นน่ะพี่น้องจ๋าตับสดๆเลย มื้อนี้สิมาจุเคียงในจุเนื้อสดๆกันจ้า เพิ่นแบ่งพูดกันตั่วเพิ่นฆ่าแล้วก็แบ่งพูดกันคือบ้านเรานี่ล่ะ อืมเนื้อนั่นน่ะใหม่ๆงามๆเลยพี่น้อง ซอยจุ๊คาเขียงเลยเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะเอ้ย เต็มที่เลยจ้ามื้อนี้ มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แจ่วขมๆจ้า เนื้อสดๆจ้าตับสดๆเลยจ้ามื้อนี้ค่ะใหม่ๆเลยค่ะพุ่นน่ะเอ้ย เนื้องามๆมื้อนี้เฮาสิมาซอยจุคาเขียงเลยเด้อค่ะ เมนูมื้อนี้คาเขียงบันเทิงศิลป์ผักสวนครัวพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยมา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 แซ่บๆไปนำตัวตุนเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับตุนอีกแล้วในช่องตัวตุ่นกินแซ่บพี่น้องจ้ามื้อนี้ตุนเอาเนื้อสดๆมาให้จุนำกันจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งได้ล่ะคาเขียงบันเทิงศิลป์ไปเลยจ้ามีแต่ตอนใหม่ๆจ้าเนื้อยังเต้นๆอยู่พี่น้องจ้าเบิ่งตับตับพุ่นน่ะอุ้ยพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกินอยู่หน้าบ้านอาจจะมีเสียงรถแล่นจักหน่อยด้วยสามสิบกีบจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เฮาสิหั่นไปนำกินไปนำแจ่วขมๆแจ่วขี้เพี้ยพี่น้องจ้าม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 า แซ่บๆนำกันผักสวนครัวเนี่ยค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะผักใบมนผักเมก แล้วก็ ผักอีหยังนี่ผักติ้วอุ้ยแลดีส พุ่นน่ะ เต็มไปเลยค่ะมีแต่ผักสดๆทั้งนั้นเลยพวกบักโค้งบักเขียนี่เต็มเลยจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตหั่นแล้วก็กินไปพร้อมกันเลยเด้อจ้า
แล้วเราโทรไปถามว่าเอาแล้วทำไมมิเตอร์ ของใครใครเป็นคนใส่
แซ่บๆนำกันเด้อ
มิเตอร์ตอนนี้สิบห้า
สามสิบกีบ
ไอ้นี่ไอ้เลขท้ายนี่ไม่ได้นับใช่ไหมอย่างเงี้ย
ถ่ายอยู่หน้าบ้านกัน สิมีเสียงอั่นชาวบ้านแหน่เด้อพี่น้องธรรมชาติบ้านเฮานั่นล่ะเนาะ เทศกาลคนก็มาโฮมมาตุ้มมาเว้ากันหลาย กินด้วยกันไหม เอามือมาจกไปอยู่ <laughs> เอามือมาจกไปกินอยู่นอกจอก็น่าจะอร่อยดี เสร็จแล้วจ้ามามามาหั่นเรียบร้อยจ้าสวัสดีอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ผักโอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะเก็บมาใหม่ๆเทิงหมกเขีย พุ่นน่ะเทิงหมกอันมะระขี้นกหน่อยเบิ่งแน่ปลูกเอาเด้จ้าพี่น้องปลูกเอา แรดิสพุ่นน่ะอันนี้แนะนำผักก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ เนื้อเฮาก็คือแนะนำไปช่วงต้นแล้ว ผักติ้วผักเมกผักใบมน ผักอันผักซีลาว หมกแตงอ่อนพี่น้องหมกเขียอ่อนหมกพริกอ่อนๆ กระเทียมจ้ามายำกับ เพีย ยังมีมาอีกอยู่เด้อพี่พี่น้องจ๋า ลวกผักแค่จ้าหน้าหนาวนี่ลวกผักแค่ที่แซ่บตัว แก้วขมขมแก้วขมขมขมตายบ่เอาเรื่องมื้อนี่โอ้ขมอีหลีแซ่บตับใหม่สดเครื่องในสด ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าค่ะมามาลงมือกินนำกันเลยก่อนอื่นนะคะต้องกราบขออภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเด้อค่ะที่ไม่รับประทานเนื้อที่บ่รับประทานดิบพร้อมเด้อค่ะเด้อกะอยากให้เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเนาะค่ะมื้อนี้กะนั่งกินอยู่หน้าบ้านอาจสิมีเสียงรถวิ่งผ่านกับเป็นธรรมชาติเนาะจ้าพี่น้องจ๋าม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 ื้อนี้ลงมือกินกันเลยบางคนก็บอกว่า กินโลดเจ้าใครว่ากินดอกบ่เป็นอย่างเนาะชมเพื่อความเพลิดเพลินนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ให้ช่องน้อยๆช่องนี้ช่องตัวตุ่นกินแซ่บด้วยนะคะ มื้อนี้บอกเลยเลยพี่น้องจ๋าสดถ้าเป็นไซส์นี่เขาจะหูดีจ้ะพี่น้อง สดมากอันนี้คำแรกไปกับตับเลยเด้อค่ะเด้อ อืม อืม ค่ะตีสาม อืมค่ะ ผักอืมเจ้าสิกินอีหยังเนี่ย อืม ไม่ได้สิลูก เนื้อแบบสด อืม ฝูงบินตามเริ่มมาแล้ว ขออนุญาตคำบอกอาจารย์เบาเท่า อืม ผักเม็กหยอดงามๆด้วยนะบาท คือผักเนี่ย อยู่สวนอยู่บ้านเบิดเด้อค่ะตอนนี้ ปลูก อืม เนื้อสดๆใหม่ๆ จุบ่เบิดก้อยค่ะพี่น้อง ก้อย อืม ก้อยไปน้ำจุไปน้ำ แซ่บอะไร ตับจ้ะ สดตับจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ ผักอ่ำ ผักชีลาวบ้านเฮา อืม อืมผักติ้ว ผักติ้วเนี่ยกินกับป่นกินกับลาบแซ่บเด้อพี่น้อง อืม กระเทียม โอ้ยพูดอ่ะ <laughs> ซอยตับบ่ล่ะ บ่ขาด อืม อืม ซอยตับบ่ขาด อืม แซ่บแฮงค่ะแม่น้องงัว อัน เพิ่นฮอดตะขาใหม่ๆเนาะมันก็มันเป็นเนื้อสดแหมมันบ่คาวแซ่บ นี่ล่ะอื้อสดค่ะ อืม อืม เห็นชัดบ่อืม อืม หมกมะระ <laughs> เสียงมีดอาจสิโคงเคงจักหน่อย แซ่บ เอาอันเนี้ย ผ่าขี้ริ้วบัดนี้ พันตับลงไป หมักพริกอ่อนลงไปค่ะพี่น้อง อืมคำเนี่ย เด้อ เอาเด้อแซ่บๆค่ะ อืม หวานจ่วยๆอืม คือบักเขือแก้วอืม ไม่บักแข็งอ่ะ อืม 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 ดอกแคแลบลวกอ่ะ มันก็ปนกับลาบแซ่บ เด็ด อืม นัวคัก อืม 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 ครับ หาลังคนแม่หอดบ้านแล้วเนาะ หาลังคนกับโพดอ่ำ โพด ซอยจุโพดอ่ำ ก้อยโพดลาบแล้วพี่น้องหาลังคนหอดเฮียนหอดบ้าน ครับ อืม เนี่ย ตับเสียพี่น้อง จุกตับก่อน <laughs> คำนี้เทิงตับเทิงบักพริกเลยเด้อ อ๋อ มันลุยมือ อืม แซ่บ นัวมาก เนื้อเนี่ยก็อร่อยเพราะว่าเนื้อสด อืม ใส่ ใส่ขี้เพี้ย แซ่บเหมือนกันเนี่ย อืม จุใส่ อืม สุดยอด ก๊อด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  ขมขม อืม แซ่บ บ่เฮ็ดตอนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อมันสิหยำบ่ขาด <laughs> แซ่บ หมักแข้ง ภาษาไทยเอิ้นว่ามะเขือพวง มะเขือเหี่ย เสียงนกฮ้อง อืม อิ่ม <laughs> เอาไว้ทับก้อยตัวจ้ะพี่น้อง แซ่บ สดหวานจ้วยๆ อิ่มละจ้า มื้อนี้กับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ กราบขอโทษขออภัยอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่บ่กินเนื้อบ่กินดิบเด้อค่ะ ดูเพื่อความเพลิดเพลิน แล้วท้ายนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องตัวตุ่นกินแซ่บมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ